เดี๋ยววันนี้ยายจะมาเต้นออกกำลังกายนะคะ เราจะมาเต้นออกกำลังกายกันค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิด ไม่ทราบว่า ไม่ทราบว่าจะจะผิดกฎชุมชนไหมคะ ถ้าเราเปิด เปิดดนตรี เปิดดู เปิดดูต้นแบบออกกำลังกายนะคะ แอโรบิก แอโรบิก ลดความอ้วนอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ทราบว่าจะผิดกฎชุมชนไหม เดี๋ยวต้องลองนะคะ เดี๋ยวต้องลองนะคะ เดี๋ยวต้องลองค่ะ อืม เพราะว่าเป็นคนชอบออกกำลังกายนะคะ เป็นคนชอบออกกำลังกาย กำลังจะเปิดดนตรีนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่วางก่อนค่ะ หาที่วางก่อน
สี่สามสองพักแขน สี่สามสองดึงแขน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สี่สามสองชกเฉียง สี่สามสองชกตรง สี่สามสองชกบน สี่สามสองชกล่าง สี่สามสองบิดตัว
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ
สี่สามสองเหวี่ยงแขน
มาออกกำลังกายกันค่ะ
สี่สามสองเตะพัด
เปิดต้น เปิดต้นแบบดูค่ะ
สี่
<chuckles>
สาม
เปิดต้นแบบดูค่ะ ไม่งั้นเต้นไม่เป็น
สี่สามสองยกแขน สี่สามสองสลับแขน สี่สามสองเลขเคอร์ สี่สาม
ขอบคุณค่ะ
สอง
ขอบคุณค่ะ ถึงไหน
สี่สามสองกางแขน สี่สามสองแตะฝ่าเท้า สี่สามสอง knee up สี่สามสองเหวี่ยงแขน สี่สามสอง heel touch
เหนื่อยแล้วค่ะทุกคน เหนื่อยแล้วค่ะ
สี่สามสองดึงแขน สี่สามสอง side tap สี่สามสองชกบน
<laughs> ท่าทางจะ ท่าทางจะไปไวกว่าต้นต้นฉบับเขานะคะ
สาม สองเหวี่ยงแขน สี่สามสอง touch back สี่สามสอง butterfly
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
สี่สามสอง two step
เหนื่อยแล้วค่ะทุกคน มาออกกำลังกายกันนะคะ ได้เหงื่อวันละนิดจิตแจ่มใสค่ะ
สี่สามสองหมุนแขน สี่สามสองสลับ
เราที่จะเป็นครีเอเตอร์ ต้องไม่อายนะคะ อ้วนค่ะ อ้วนค่ะ <laughs>
สี่สามสอง
อืมโฆษณาแล้วค่ะ โฆษณาแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สองเปลี่ยนแขน
บ๊ายบาย ปิดตรงไหนคะทุกคน จบไลฟ์ตรงไหนคะทุกคนคะ อยู่ในช่วงทดลองไลฟ์นะคะ อยู่ในช่วงทดลองไลฟ์ขอบคุณนะคะ กดตรงไหนคะทุกคน อ๋อโอเค ตกลง